ต่อไปครับหน้า 28 ข้อ 3 นะครับกำหนดฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x บวก1นะครับเงื่อนไขแรก x บวก1เมื่อ x มันน้อยกว่า 2 แล้วให้ f(x) เท่ากับ 2 เมื่อ x มากกว่า 2 แล้วให้เราหาลิมิตนะครับหาลิมิตข้อนี้นะลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางซ้ายทางขวาเห็นไหมครับก็กำหนดหา ลิมิตซ้ายลิมิตขวาและลิมิตที่ x เข้าใกล้2นะ3ที่เลยนะครับหลักการทำยังไงครับ หลักการทำตัวนี้เราก็ไป สร้างตารางนะครับ นะกำหนดค่า x นะครับเข้าไปเพื่อหาค่า y เพื่อจะได้ไปเขียนกราฟ นะครับออกมา เพราะนั้นครูก็เขียนตารางค่า x ค่า y นะแล้วก็กำหนดค่า x ค่า y ให้มันใกล้เคียงกับจุดที่เขา ถามเรานะครับอันนี้จะแบ่งเป็นกี่ช่องก็ได้นะครับแบ่งเป็นกี่ช่องก็ได้ นะครูก็มาเล็งว่าเอ๊ะเขาถามณจุดไหนนะครับโจทย์ข้างล่างเนี่ยเขาบอกว่า หาลิมิต x เข้าใกล้2นะครับเข้าใกล้2ทั้งทางซ้ายและทางขวา เพราะนั้น x ของครูก็ต้องมีค่า x ที่เป็นเลข2ตัวหนึ่ง นะ แล้วก็เข้าใกล้ทางซ้ายเข้าใกล้ทางซ้ายก็คือ เข้าใกล้2แต่มีค่าน้อยกว่า2ครูก็ดึงไว้ที่ 1.99 เห็นไหมครับ เข้าใกล้ทางขวามากกว่า2ก็เป็น 2.01 อย่างเงี้ยนะครับประมาณเนี้ย จากนั้นก็ขยับเอา นะถ้าทางซ้ายมือ จาก 1.9 มาเป็น 1 มาเป็น 0 นะครับเพื่อให้คำนวณเลขง่าย <coughs> ต่อไปทางขวามือ <coughs> ก็คือมากกว่า2มี 2.01 ต่อไปก็เป็น 3 เป็น 4 นะครับลักษณะนี้ นะครับแล้วเราค่อยหาค่า y นะ เดี๋ยวขอต่อเติมตารางให้มันเรียบร้อยหน่อย นะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปนะ ถ้า x เป็น0นะครับถ้า x เป็น0 x เป็น0ดูครับ0มันอยู่ในเงื่อนไขบนใช่ไหมครับ0มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ2นะครับเพราะฉะนั้นค่าของแกน y ก็เอา0ไปแทนในฟังก์ชันนี้ นะครับก็จะเป็น0บวก1ก็เท่ากับ1เพราะนั้นค่า y ก็เป็น1อย่างนี้นะครับ ต่อไป ถ้า x เป็น 1 x เป็น 1 มันก็ยังเข้า เงื่อนไขเดิมคือ x น้อยกว่า 2 เพราะฉะนั้นค่า y ก็ยังเหมือนเดิม นะครับ ค่า y ก็ยังใช้ x บวก 1 เพราะนั้นก็เอา 1 บวก 1 นะ ตัวนี้เอา 1 บวก 1 ก็เป็น 2 ใช่ไหม ต่อไป ถ้า x เป็น 1.99 มันก็ยังน้อยกว่า 2 ก็ต้องเอา x บวก 1 ก็ 1.99 นะครับ บวกกับ 1 นะก็เป็นเท่าไหร่ล่ะ เป็น 2.99 ใช่ไหมครับ ก็ใส่ไป 2.99 ถ้า x เป็น 2 มันเท่ากับ เห็นไหมมันมีคำว่าเท่ากับได้ เพราะฉะนั้นก็ยังใช้ตัวบนอยู่ก็เป็น 2 บวก 1 ก็เท่ากับ 3 เห็นไหม ต่อไป x เป็น 2.01 x เป็น 2.01 2.01 x มากกว่า 2 แล้วนะครับ x มากกว่า 2 เพราะนั้นค่าของ f(x) ตอบ 2 ถ้า x เป็น 3 มันก็มากกว่า 2 อีก f(x) ก็ตอบ 2 อย่างเดียว x เป็น 4 นะครับ ก็มากกว่า 2 นะ x ก็เท่ากับ 2 ใช้ตัวนี้นะ ใช้ตัวนี้ จากนั้นเราก็เขียนกราฟนะครับ เขียนกราฟก็พอดจุดครับ จุดแรก x เป็น 0 y เป็น 1 กำหนดนะครับ <coughs> กำหนดจุดตัดใน แกนก่อนเนาะกำหนดจุดตัดกันก่อนก็เป็น 1 2 3 4 ลบ 1 <coughs> ลบ 2 นะครับ ลบ 3 ข้างบนก็เป็น 1 2 3 4 ข้างล่างก็ลบ 1 ลบ 2 ลบ 3 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว ลงจุดครับ ลงจุด คู่แรกเอาคู่นี้ก่อนนะ x เป็น 0 y เป็น 1 ลงจุดตรงไหนดีเอ่ย x เป็น 0 y เป็น 1 อยู่ข้างบนใช่ไหม จุดตัดจุดที่ 1 ตัวนี้คือ x เป็น 0 y เป็น 1 ต่อไป x เป็น 1 y เป็น 2 x เป็น 1 y เป็น 2 จุดนี้ ขอลบตัวนี้กัน <coughs> x เป็น 1 y เป็น 2 นะครับ ก็จุดนี้นะโดยประมาณเนาะ ต่อไป x เป็น 2 y เป็น 3 ก็ประมาณจุดนี้นะครับ x เป็น 1.9 y เป็น 2.99 ก็อยู่แถวๆนี้นะ ต่อไป x เป็น 2.01 y เป็น 2 ถ้ามันหลุดจากตำแหน่ง x เป็น 2 ไปแล้ว y จะเป็น 2 เสมอ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจุดนี้นะครับ x เป็น 3 y เป็น 2 x เป็น 4 y เป็น 2 เพราะฉะนั้นกราฟก็จะมี2แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือเส้นตรงเส้นนี้ นี่คือเส้นที่ 1 อันนี้เส้นที่ 2 นะครับ เส้นที่ 2 เส้นที่ 2 นี้ขอปรับตัวนี้นิดหนึ่งให้มันเป็นวงกลมโปร่งซะ เพราะว่ามันต้องเกิน 2 นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นเป็นช่วงเปิดเนาะ <coughs> เมื่อได้กราฟตัวนี้ออกมาเสร็จแล้ว เราก็มาตอบคำถามนะครับ หาค่าของลิมิตซ้าย ลิมิตซ้ายก็แสดงว่าแทนค่าที่น้อยกว่านะครับ แทนค่าที่น้อยกว่าลบ2แทนค่าที่น้อยกว่า 2 เมื่อแทนค่าที่น้อยกว่า 2 ก็คือแทน x ด้วย 1 เข้าไปใช้สีใหม่ละกัน ใช้สีเขียว แทนค่า x ด้วย 1 ก็จะได้ค่า y ออกมาเห็นไหม y ก็เป็น 2 แทนค่า x ด้วย 1.5 y ก็ขยับเป็น 2.5 แทนค่า x ด้วย 1.99 มันก็ขยับมาเป็น 2.99 นะครับ ก็ใกล้เคียง 3 เนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ก็ตอบลิมิตซ้ายก็เท่ากับ 3 นะ ต่อไปลิมิตขวาแทนค่าที่มากกว่า 2 นะครับ แทนค่าที่มากกว่า 2 ก็แทนเอาสีอะไรดี เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วกัน เช่นเราแทน x ด้วย 4 เห็นไหมครับ ก็ไปตัดกราฟข้างบนนะ y ก็เป็น 2 แทน x ด้วย 3 y ก็เป็น 2 ขยับมาอีก 2.5 y ก็เป็น 2 2.01 y ก็ยังคงเป็น 2 เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้ลิมิตทางขวาก็ได้ 2 ลิมิตซ้ายได้ 3 ลิมิตขวาได้ 2 ค่าไม่เท่ากัน ก็สรุปว่าตรงนี้ไม่มีลิมิตนะครับ หรือจะบอกว่าหาลิมิตไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ